สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA Very วี ไอ พี แอดสิงแจนปันลันคนนี้มาแล้วค่ะเพื่อนๆสวัสดีวันแม่ Mother's Day แห่งชาติกันด้วยนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับคุณแม่มากๆนะคะ อ่ะ งั้นเรามาเข้าข่าวกันเลย เมื่อเช้านี้ We Are Loud ได้ออกมาปล่อย New Woman Concept Photo ทู ที่พอเห็นรูปแล้วต้องกรี๊ดออกมาเลย โปสเตอร์สวยมาก ลุคไม่ซ้ำจำไม่ได้ ลุคใหม่มาอีกแล้ว ฉันชอบมากกับความคุมโทน black and white มีความเซ็กซี่ลึกลับน่าหลงใหล แล้วดูท่าโพสก่อน จอสระอึงจึง มีการกอดกันจากข้างหลังด้วยย่าเป็นความสวยคมที่ตัดสองขั้วกันเวอร์ สายฝอสายอินเตอร์ สวยสับแบบไม่มีใครยอมใคร contrast ฟาดมากแม่ LISA กับโรซาเลียเนี่ย เป็นอะไรที่เคมีเข้ากันมาก ผมผีปู่ย่าก็มา จริต inner ท่าทางก็มี ส่งกันสุดๆ ต้องเป็นการ collab ที่เลิศลงตัวที่สุดแน่นอนค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้น้องลิซ่าก็มาปล่อยวิดีโอ Preview Single New Woman ในแคปชั่น Kiss from a Rose เป็นลิซ่ามานั่งขับรถ Ferrari แปดหนึ่งสอง จี ที เอส ตามประสาเศรษฐีนีท่านหนึ่ง แล้วดูชุดที่ใส่สก่อนแซบเซียวเขตเคี้ยวไม่ไหว เสื้อกระโปรงเอ่ยใดลุคมาลุกใจเซ็กซี่เวอร์ แถมขับเฟอร์แบบมือเดียวไปอีก ลุคแบบสาวเนิร์ดใส่แว่นพร้อมถือดอกกุหลาบสีแดง ร้องเพลงไปด้วยขับรถไปด้วยให้ feel damage แรงมาก แต่ด้วยความที่วิดีโอมีเนื้อหาเป็นการขับรถนี้เอง เลยทำให้คลิปนี้โดนปิดกั้นการมองเห็นค่ะ คลิปขับรถเฟอร์ของลิซ่าใน TikTok เลยมียอดวิวน้อย และยอดไลค์น้อยนะคะ ยังไงพวกเราตามไปกระหน่ำกดไลค์กันทุกคนเลยนะ แล้วก็อย่าลืมกด repost ด้วยนะคะ เพื่อช่วยการเปิดการมองเห็นให้คลิปของน้อง จะได้มีคนเห็นคลิปเท่ๆนี้กันเยอะๆเลยค่ะ ก็นะ ตั้งแต่ปล่อย teaser ทรงผมสีชมพูในวันนั้น จนมาวันนี้ ชีน้องก็ปล่อยลูกเล่นโปรโมท New Woman Area ได้แบบไม่ซ้ำกันเลย งาน art กราฟิกก็มา ร้องเพลงบนรถก็มี โปสเตอร์ลุคทุกอันคือแตกต่างกัน นี่ฉันเดาทาง เอ็ม วี ไม่ถูกแล้วนะ มันยากมาก แต่ยิ่งยากๆแบบนี้แหละฉันยิ่งชอบ I love เลยค่ะ เม็ดยิ่งเยอะก็ยิ่งติ่งสนุกขึ้นไปอีก นี่ก็เหลือแค่อีก สี่ วันเท่านั้น ฉันนับวันถอยหลังรอแล้วจ้า กับ New Woman ในวันพฤหัสที่ สิบห้า สิงหาคมเวลา สอง ทุ่มในโซนอเมริกา หรือในวันศุกร์ที่สิงหาคมเวลา เจ็ดโมงเช้าของไทย เอาพวกเราเตรียมตัวกันให้พร้อมนะยาฮู และเช่นเคย แอดก็จะมาบิวมาปลุกระดม มารวมพลังเพื่อนๆทุกคน ไปมุงการโหวตให้น้องลิซ่ากันมันทุกวันเลยค่ะ รางวัลที่ลิซ่าคู่ควรจะได้รับ มันคืออาวุธสวนกลับแอนตี้ที่ดีที่สุด ใครมีใจต้องการโหวตแบบรัวๆ ก็ไปรับอีเมลกับบ้านโหวตได้เลย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแอดจะปักหมุดรายละเอียดไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะ ง่ายๆ แอดจัดให้แล้วก็ไปโหวตกันเยอะๆได้เลย และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะ คิดเห็นอย่างไรก็เม้นเมาส์มอยมาคุยกันได้เลย เม้นมาคุยเรื่องโปสเตอร์กับคลิปขับรถเฟอร์ของน้องลิซ่า แล้วก็ไปโหวตกันต่อได้เลยนะคะ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ และแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่เพื่อนๆรักได้ฟังกันด้วยนะ จะขอบพระคุณมากเลยค่ะ แล้วพวกเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีแต่เรื่องเฮงๆปังๆเข้ามาทั้งวันเลยนะ ขอให้คุณแม่และคุณลูกทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และเป็นที่รักของทุกคนด้วยค่ะ จากใจแอดและทีมงาน LISA yaah Very วี ไอ พี มีความสุขมากนะคะ รักรักรักบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.